วันนี้ก็จะมารับบิดงานวิ่งสวนรถไฟนะครับ วันนี้ผมก็จะลงระยะ 100 กิโลครั้งแรกนะครับ ส่วนภรรยาก็จะลงระยะ 30 กิโลครับ ฝนตกอย่างหนักครับ
เวลาเขาทำงาน อย่างเรื่องจัดโรงเรียนที่โรงเรียนก็ยากมากไม่คิดจะสำเร็จ จัดเป็นสามเหลี่ยม เขาจะทำงานเขาเจออาจารย์เจอ
ตอนนี้ รอ ปล่อยตัวเที่ยงคืนนะครับ วันนี้วิ่ง100 กิโลครับ หลังจากที่ฝนตก เปียกหมดเลยครับ
ขออนุญาตมองกล้องนี้นะครับ
85 กิโลเมตร ภายใน 16 ชั่วโมง
เชฟขอเชิญข้างหน้าเลยครับเจครับขอเชิญเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนักวิ่งนะครับ ผมขอ เช็คนิดนึงสำหรับนักวิ่ง elite นะครับ ขอเช็คว่าพี่นิดอยู่ตรงไหนครับพี่นิด
เชฟนิดค่ะ
เชฟนิดอยู่ไหนครับ ขอเชิญข้างหน้าเลยนะครับ
นะครับที่เป็นไฟหลอกๆเดี๋ยวจะเจอของจริงนะครับ เดี๋ยวจะเจอของจริงแล้วอย่ากลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับก็ยกเท้าเร็วๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอของจริง ขอเสียงด้วยครับครับครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวตรงเวลานะครับ เดี๋ยวจะให้พี่แซมช่วยข่าว
3 2 1 เย้ นะคะปล่อยตัวกันไปแล้วกับ100 กิโลเมตรนะคะ
ตอนนี้ก็วิ่งไปได้20 กิโลแล้วครับ เหนื่อยมาก ไม่เคยอดนอนขนาดนี้ครับ สู้ต่อไป ตอนนี้ก็ วิ่งไป21 กิโลแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งก็โอเค ยังพอไหวอยู่ แต่ง่วงนอนมากครับ ไม่ได้ นอนเที่ยงคืนมาหลายปีมาก ก็จะสู้ครับเพื่อ100 กิโลแรก นี่วิ่งไปได้42 กิโลแล้วครับ ตอนนี้ก็ วิ่งไปได้50 กิโลแล้วครับ สู้ต่อไป วันนี้วิ่งไปได้55 กิโลแล้วครับ สู้ต่อไป ตอนนี้ก็ วิ่งไปได้70 โลแล้วครับ เอาให้ได้100 โลแรก ไหนๆถึงขนาดนี้แล้ว โอเคสู้ต่อ นี่ตอนนี้วิ่งมาได้81 กิโลแล้วครับ ก็วันนี้น่าจะเอาแค่85 กิโล พอดีติดงานด่วน ติดงานด่วนเดี๋ยวต้องไป งานกระทันหันครับก็เลย เอา85ก็โอเคเพราะว่าเขาให้สิทธิ์85ก็ได้เหรียญ ขาดอีก15โลจบ100โล ถ้าไม่ติดงานก็น่าจะได้ครับเพราะว่าเวลายังเหลือ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจจันทบูรณ์นะครับแชมป์ปีนี้นะครับแล้วก็น้องซอรองแชมป์นะครับ รวมทั้งเชฟนิดอดีต แชมป์เก่านะครับ แล้วก็เอกอันต้าพลังผักนะครับที่ให้เกียรติได้ผมได้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ